มียางอาย ไม่น่าด้านที่จะขโมยของใคร ไม่น่าด้านที่จะไปเอาเลขใครมา ไม่น่าด้าน ที่จะไปบอกว่า ทำออกมาแล้วได้เหมือนเขา แล้วเหมือนทุกงวด มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งค่ะเหมือนหนึ่งทุกงวดเลย ไม่เป็นตัวกันก็ตัวระวังไม่เป็นตัวฟันตัวนั่นตัวนี้เหมือนทุกงวด ฝันเอ่ย อะไรเอ่ยก็คือดึงมาให้เหมือน ตัวหนึ่งเองหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งไม่ได้ซีเรียส แต่แค่หนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวหนึ่งเองอะ ทำไมหนึ่งถึงต้องมานั่งให้หวยก่อนใครเลย รัฐบาลไทยงวดนี้ออกปั๊บสี่โมงเย็นแม่งตกกลางคืนหนึ่งทำเลย หรือแม่ก็ทำแม่งตอนนั้นเลย ฟันเลยเอ้ยังไม่ฟันนะก็คือทำเลยให้ไปก่อนเลยเม็ดเดียว ทำไมทำแบบนั้นเพราะว่า มีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้คนอื่นมานั่งมองว่าเราแม่งไปก๊อปเลขชาวบ้านเขามาแม่งมันน่าอาย มันน่าอายหนึ่งมีความคิดแบบนี้หนึ่งก็เลย ให้ก่อนชาวบ้านเขาเลย ลูกเพจหนึ่งรู้ดีมากเลยค่ะ ลูกเพจหนึ่ง แฟนคลับหนึ่ง หรือสมาชิกในกลุ่มจะรู้เลยว่าหนึ่งเป็นคนที่ปล่อยรัฐบาลไทยเร็วมากๆแต่เลขธูปบางคนก็แบบจุดเลยได้ไหมคะจุดเลยได้ไหมคะ รีบ แม่ไปจุดเองเลยค่ะ เดินทางมาที่บ้านหนูแล้วไปจุดได้ที่หกไร่หนูบอกก่อนเลยนะมีลูกค้ามาขออนุญาตหนึ่งว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาขอไปจุดธูปที่หน้าปู่ได้ไหมที่ตรงที่สร้างปู่ได้ไหมหนึ่งบอกว่าไปจุดได้เลยหนึ่งไม่ว่า หนึ่งหนึ่งยินดีมากไปจุดได้เลยถ้าจุดแล้วคุณได้โชคได้ลาภกลับไปหนึ่งยินดีหนึ่งอยากให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่มาเดินทางมาได้รับโชคลาภกลับไปแต่หนึ่งดูแล้วหนึ่งไม่สามารถไปนั่งไลฟ์สดตรงนั้นได้แน่นอนในวันนั้นหนึ่งจึงจะต้องกลับไปไลฟ์ที่บ้านหลังเดิม มันมีเคล็ดบางอย่างของหนึ่ง นะคะ เออ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยคนดูใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมารอนะหนึ่งขออนุญาตให้แคปหน้าจอก่อน ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมารอ หนึ่งขออนุญาตให้ลูกค้าแคปหน้าจอก่อน ใช่ค่ะเออลูกค้าเก่ารู้ลูกค้าเก่าลูกเพจเก่ารู้หมด ว่า หนึ่ง ให้เลขก่อนชาวบ้านเขา ไม่รู้หรอกค่ะหนึ่งขอพูดเลยค่ะเข้ามาห้างวดติดแล้วบางคนเจอหน้าหนึ่งที่ตลาดถามหนึ่งนะอุ้ยทำไมให้เลขเข้าขนาดเนี้ยรู้เหรอมันจะออกอะไรไม่รู้ ถ้าหนูรู้มันจะออกอะไรอ่ะ หนูก็รู้ดีว่าเมียพี่มีชู้อ่ะ มันก็สวนแบบนี้เลย หนึ่งก็เลยบอกว่าถ้าแม่เขาก็ชอบพูดกับหนูว่าถ้าแม่นจริงนะไหนบอกมาเลยหกตัวหนึ่งก็เลยบอกว่าเคยพูดด้วยเหรอหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอว่าหนึ่งแม่นจริงหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอว่าฉันเนี่ยคือแม่นที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะในประเทศไทยไม่อะไรเงี้ยหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอวะ ไม่เคยพูดนะ ไม่มั่นหน้าขนาดนั้นนะ ถึงอาจารย์คนไหนจะมั่นหน้าไม่รู้แต่กูไม่มั่นหน้าขนาดนั้นจริงอันนี้พูดเลยว่าหนึ่งไม่มั่นหน้าขนาดนั้น ขอบอกว่าขอพูดเสมอหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้าขาแนวทางที่หนึ่งจะให้แคปหน้าจอดังต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ แนวทางหนึ่ง ไม่ใช่คนรับแทงหวยหนึ่งไม่ใช่เจ้าของเว็บหนึ่งไม่ใช่เจ้ามือหวยและหนึ่ง ไม่ได้ รับรู้หรือมีสัมผัสพิเศษในการที่จะรับรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไร ไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่รู้เลย แต่ เอามาให้แล้วมันเข้าหนึ่งขอใช้คำว่าหนึ่งเป็นคนดวงดีแล้วกันเนาะแล้วมาบอกแล้วมันก็เข้าแล้วก็ได้โชคกัน เลขถ้าใครมองว่ามันเยอะผ่านได้เลยหนึ่งให้ได้ตามนี้จริงๆนะคะงวดนี้จะมีแค่เลขในแผ่นกระดาษนี้แล้วรออีกทีคือเลขธูปใครที่รอเข้ากลุ่มรอสักครู่นะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะใครงบน้อยเล่นตัวเน้นที่หนึ่งวงไว้นะคะใครงบน้อยเล่นแค่ตัวเน้นที่หนึ่งวงไว้นะคะใครแคปแล้วกดหนึ่งมาได้เลยนะคะใครรอเข้ากลุ่มรอแป๊บเดียวลูกค้าขาอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งไม่ยากเลยค่ะกลุ่ม วี ไอ พี ของหนึ่ง อยากเข้าง่ายมากหนึ่งจะบอกว่าลูกค้าบางคน เสียเงินกับค่าเข้ากลุ่มรายเดือน โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยนอกจากแนวทาง แต่สำหรับลูกค้าร้านหนึ่งคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งลูกค้าบูชาของลูกค้าซื้อของอะไรก็ตามในร้านหนึ่งลูกค้าได้เข้ากลุ่มหมดเลยลูกค้าเสียเงินมาลูกค้าได้ของกลับไปลูกค้าได้แนวทางตลอดชีวิตลูกค้า นี่คือความคุ้มค่าที่หนึ่งมองว่ามันคุ้มแต่ถ้าคุณมองว่ามันไม่คุ้มคุณปล่อยผ่านได้เลยหนึ่งไม่ว่ากันนะหนึ่งไม่ว่ากันลูกค้าไม่มีเงินไม่ต้องบูชาของกับหนูหนูพูดเสมอไม่มีเงินไม่ต้องบูชาของ ติดตามแนวทางฟรีหนูไปก่อนถูกหวยกับหนูถูกเยอะแล้วกลับมาบูชาหรือไม่ศรัทธาไม่ต้องบูชาไปแค่นั้นเอง นะคะหนึ่งขออนุญาตไปที่รุ่นแรกปังมากๆปังที่สุดแล้วหนึ่งขอใช้คำว่าตั้งแต่เปิดจองเหรียญปู่มา มันถล่มทลายจน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง บะลูกค้าบางคนบอกว่าแค่พี่จองเหรียญปู่พี่ถูกหวยแล้ว พี่ถูกฮานอยแล้วพี่ถูกลาวแล้ว ลูกค้าขา เหรียญปู่อนันตะ อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่อง เปิดมาด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญปู่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญปู่อนันตะ ด้านหลังจะเป็นอาจารย์หนึ่ง อาจารย์คือใคร มีคาถานะคะ มีคาถาในการเอ่อ สวดนะคะ เพื่อบูชาปู่ อาจารย์หนึ่งทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด เก้าสิบเก้า วัน อาจารย์คนนี้เป็น อาจารย์คนนี้เป็นคนที่แก้ของให้กับหนึ่ง เป็นคนที่แก้ของ เป็นคนที่แก้ทุกอย่างให้กับหนึ่ง คืออาจารย์ท่านนี้ ลูกค้าขาใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์นะ ใครจะเอาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ใครจะเอาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ใครจะเอาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด รวมยอดแล้วโอนเองได้เลย โอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่ม ในกลุ่มมีแนวทางวางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นเลยค่ะ ฮานอยลาวรัฐบาลหุ้นนี้แค่อีจีนห้าง เกาหลีไต้หวัน อินเดียสิงคโปร์มีหมดเลย ใครจะเอาเหรียญปู่เหรียญปู่สวยมากหนึ่งบอกเลยค่ะ หนึ่งให้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี ทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์หนึ่งทำพิธีปลุกเสกทั้งหมด เก้าสิบเก้า วัน ถามว่า เก้าสิบเก้า วันน่ะ ถามว่าอาจารย์หนึ่ง ปังไหม ปังไม่ปังหนึ่งไม่รู้ แต่คุณก็ลองดูเอาว่า ตั้งแต่หนึ่งไปหาอาจารย์มา ตั้งแต่หนึ่งบอกทุกคนว่าหนึ่งไปหาอาจารย์มา หนึ่งกลับมาแล้วหนึ่งพาทุกคนปังแค่ไหน หนึ่งดีขึ้นแค่ไหน หนึ่งดวงดีขนาดไหน คิดแค่นั้นเลย ใครจะเอานะคะ ใครจะเอาเหรียญปู่ ใครจะเอาเหรียญปู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรี บูชากับอาจารย์หนึ่ง ราคาเหรียญละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ เหตุผลที่เป็นราคานี้เพราะว่าอาจารย์ทำพิธีปลุกเสกนานมากค่ะ นานมาก พุทธคุณช่วยในเรื่องของ ค้าขาย